สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ ในขณะนี้นะครับ สิพามาเบิงภาพนำโชคลาภเด้อแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 68 เป็น EP แรกสำหรับงวดนี้นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นให้ต่องวดเด้อบ่ว่าสิเป็นแอดใต้ฟ้านี่มาแล้วพี่น้องครับอาจารย์สมชัยจังซี่นะครับแอดไพร่แก้วนี่ก็ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวเนาะเพิ่นแบ่งปันมาแล้วเอยลานี่ก็แบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับ อาจารย์แอดประกอบจังเสียนะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็มาเด้อ5005นะครับ2งวดติดละเด้อาจารย์แอดประกอบเนี่ยนะครับอาจารย์โดยพระรันจังซี่ล่ะนะครับที่เพิ่นแบ่งปันมาแล้วก็ได้เนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งใบใดแน่เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าเนาะนะครับโอ้แตก3ตัวนี่ก็หลายใบเด้พี่น้องครับ รวบรวมมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นใส่เป็นฐานข้อมูลสำหรับงวดใหม่นี้นะครับพี่น้องครับ เป็นผลของการทำนายตัวเลขและทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พี่น้องครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ใบที่เพิ่นมาเพิ่นแตก3ตัวพี่น้องครับแอดต้นสนเนาะ258นี่แม่พี่น้องปาดเพิ่นเน้นให้จังสี่เลยเด้นะครับสุดยอดอีหลีมาครบ3ตัวเนาะ2ตัวนี่กะ2552นี่มา ผู้ใดหมานน้ำเพิ่นกันนี่เด้อหมองแบ่งปันน้ำใจนะครับแอดต้นสนพี่น้องครับ และก็ตามมาด้วยแอดนั่นนะครับอันนี้ก็258คือกันพี่น้องนะครับเนี่ยกับ25เด้อ หมองแบ่งปันน้ำใจกันนี่ละนะครับพี่น้องผู้หมานน้ำเพิ่นก็ได้นะครับแอดดัน แนวทางของอาจารย์แอดมิดภานุพงศ์นะครับอันนี้ก็แตก3ตัวคือกันพี่น้องครับ528นะครับครบทั้ง3ตัวนะครับ อาจารย์แอดมิดภานุพงศ์ แนวทางของแอดเศรษฐาพี่น้องครับ นี่ก็3ตัวเด้อนะครับครบเนาะ825นะครับกับ25เลขออก852พี่น้องนะครับของแอดเศรษฐา อันนี้ของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีพี่น้องผมนะครับเพิ่นเน้นให้เนาะ528นะครับครบทั้ง3ตัวนะครับอันนี้คือ3ตัวนะครับที่เพิ่นมาเพิ่นนั่นในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นมาเพิ่นเข่าเนาะ เอาบัดนี้เป็น2ตัวเด้อพี่น้อง2ตัวนี่ก็สิเริ่มกันที่ของอาจารย์ชวลิตนะครับ วิ่ง2เพิ่นเนาะ2552นี่มาเด้อ อาจารย์ชวลิตงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังหน่อยจังไปเบิ่งกันว่างวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังใดนะครับงวดที่ผ่านมาวิ่ง2 52มางวดนี้เพิ่นสิวิ่งตัวใดนะครับพี่น้องรอแป๊บเด้อ นะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดประกอบ2งวดต่อเนื่องนะครับ0550นี่มานะครับ งวดก่อนพูดนี่ทั้ง24ทั้ง26ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างได้งวดก่อนพูดอาจารย์แอดประกอบนะครับงวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันมาและเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังหน่อยจังไปเบิ่งกัน แนวทางของแอดเจพี่น้องครับ52ตรงๆนะครับเป็นเลขทั้งเทิง งวดก่อนพุ่นกับ26ตรงๆเป็นเลขทั้งลุมนะครับแอดเจ อันนี้ก็สุดยอดนะครับพี่น้องของอาจารย์แอดประชานะครับ52ตรงๆพี่น้องครับ คำว่าหักมันเฮียถิ่มใสพี่น้องผม นะครับงวดนี้คันมันเห็นกสิฟ้าวเอามาสู่เบิง อาจารย์แอดประชานี่ก็ได้แต่เก่าเนี่ยเพิ่นบ่ดนเด้นะครับเลขออกแล้วเนี่ยเพิ่นกับปุ๊บปั๊บโหลดแต่เก่า ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์ครับ แนวทางของแอดต้นไหวพี่น้องครับ50เด้อนะครับออกเป็นเลขลางตรงๆนะครับงวดก่อนพุ่นกับ26ตรงๆคือกันเลขลางเนาะนะครับเอางวดนี้คันแม่นมากกับสิฟ้าวเอามาสู่เบิงนะครับแอดต้นไหว แนวทางของนกน้ำโชคพี่น้องครับ50คือกันนะครับเป็นทั้งลุมนะครับตรงๆเนาะ งวดก่อนพุ่นกับ26ทั้งลุมตรงๆคือกันนะครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของนกน้ำโชค อันนี้เป็นกำลังวันนะครับของอาจารย์แอดทะเลใจ งวดที่ผ่านมาในวันศุกร์นี่2552นี่มา งวดก่อนพุ่นกับวันพุธเนาะ4224นี่ก็มาคือกันนะครับโอ้ นะครับเป็นทั้งเทิงทั้งสองมือเนาะนะครับเป็นข้างบน แล้วก็ใบนี้ก็2552นะครับของอาจารย์แอดทะเลใจพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์แอดมิสเตอร์บอลนะครับ05เด้อนะครับ05พี่น้องครับแอดมิสเตอร์บอล แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์สมโพธขุนสอนนะครับทั้ง52ทั้ง50พี่น้องนะครับทั้งข้างบนทั้งข้างล่างตรงๆพร้อมเด้ นะครับ ชอบจัดขัดให้ผ่านเพิ่นว่า แนวทางของบูรพาไม่แพ้นะครับพี่น้องครับ บูรพาไม่แพ้นี่ก็52ตรงๆเด้อนะครับ ยายแล่พี่น้องผมนะครับ52ตรงๆยายแล่นี่รู้สึกว่าสีเท่าที่ที่แดงรวบรวมมาได้นี่ก็สิมีใบนี้แหละนะครับที่เพิ่นมาเพิ่นเขาเนาะ52ตรงๆนะครับ ของยายแล่ และก็ของอาจารย์สั้นเดย์นะครับเด่น2เพิ่นนี่มาอยู่นะครับ52เนาะเพิ่นจับคู่0550นี่ก็มาคือกันนะครับของอาจารย์ซันเดย์นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นของคนข้อหวยโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นเน้นให้ ข้างบน50ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่ากับเพิ่นก็มาเป็นข้างล่างเนาะ50นี่ก็ได้นะครับ ของคนข้อหวยโค้งสุดท้ายข้างบนเพิ่นนะครับพี่น้อง อาจารย์หนุ่มสุพรรณพี่น้องผม50ตรงๆคือกันเด้อนะครับอาจารย์หนุ่มสุพรรณนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้ของอาจารย์เทวานะครับพี่น้องครับ52พี่น้องครับอาจารย์เทวา แนวทางล่างชุดเต็มของแอดหน้าหน้านะครับพี่น้องครับ50เด้อตรงๆมี52นำนะครับแต่ว่า52นี่ก็บ่นับเอาดอกเพราะว่าเพิ่นว่าล่างชุดเต็มนะครับแอดหน้าหน้านะครับ เอาบัตรที่นี่เป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่พี่น้องครับข้างล่างเพิ่นนี่50ตรงๆเด้อ มี52นำอยู่นะครับแต่ว่าหังบ่นับเอาหน้านะครับ ของอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทาง2ตัวข้างบนนะครับของอาจารย์ยืนนะครับพี่น้องครับ52เด้อชุดเต็มเพิ่นนะครับพี่น้อง52พี่น้องผมนะครับอาจารย์ยืนนะครับ และก็ของลูกแก้วลันล่านี่ก็52ตรงๆนะครับเลขข้างบนเนาะลูกแก้วลันลา ตามมาด้วยใบนี้ของอาจารย์ธีรยุทธ์แหวนเงินนะครับ0550นะครับเป็นตัวกลับเด้อนะครับ แนวทางของอาจารย์คมนะครับ52เด้อนะครับอาจารย์คมนี่รู้สึกว่า ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างในงวดนี้ก็ได้เนาะนะครับ3ตัวเพิ่น มีนะครับเกือบแตก3ตัวคือกัน แล้วข้างล่างเพิ่นก็50นะครับเนี่ย50นะครับอาจารย์คม และการแนวทางของอาจารย์เจี๊ยบสุกัญญานะครับ50นะครับพี่น้องครับ อาจารย์เจี๊ยบสุกัญญานะครับ แนวทางของย่ายผานะครับ50ชุดเต็มบนล่างเพิ่นนะครับ50 51นะครับ ขาม52เนาะ เอาอันนี้ของอาจารย์มิตรพานุพงศ์นะครับ2ตัวเพิ่นก็2หานะครับอาจารย์มิตรพานุพงศ์ ใบนี้ก็2หาคือกันนะครับพี่น้องครับ และก็ ข้างล่างสูตรหนึ่งนะครับสูตรเต็มเนี่ยของอาจารย์สุกรีนะครับ50พี่น้องครับอาจารย์สุกรี เอาบัดทีนี้มาเบิ่งของงวดนี้กันนะครับ สำหรับงวดนี้16สิงหาคมผู้ที่แบ่งปันมาแล้วนี่ก็สิมีเนี่ยนะครับอาจารย์พิชัยเนาะ3ตัวเพิ่น560 561 524 550นะครับอาจารย์พิชัย และก็ถัดมา2ตัวล่างนะครับ46 47 48 49 40เด้อนะครับอาจารย์พิชัยลำยาวนะครับ เอาแนวทางของอาจารย์ชวลิตพี่น้องครับ งวดก่อนพุ่นเพิ่นวิ่ง2นะครับงวดนี้วิ่งหาเด้อหา3หา6หา7กับหา9นะครับอาจารย์ชวลิตพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาหา2 2หาเพิ่นมานะครับ แนวทางของอาจารย์สมชัยนะครับพี่น้อง26 36 46 27 37 47 28 38 48นะครับ มี8มี9มี0นะครับอีกตัวหนึ่งจับใส่ให้เป็น3ตัวเนาะครับพี่น้องขึ้นมักนะครับอาจารย์สมชัย อันนี้เพิ่นเน้นนะครับ37 38 47 48นะครับ และกาของแอดใต้ฟ้าพี่น้องครับงวดนี้เด่นเก้าเด้องวดบางหันเด่น2กับ8นะครับเด่นเพิ่นมาอยู่เด้ วันนี้เด่นเก้านี่91 94 95 96 98พี่น้องครับ ของแอดใต้ฟ้านะครับ งวดที่ผ่านมาเด่น2กับ8นี่มาเด้อ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์ดุยพรันนะครับพี่น้องครับ741 74 71และ41นะครับอาจารย์ดุยพรัน แนวทางของแอดวีนะครับ16สิงหาคมข้างบนเด่น7ล่อง4กับ2นะครับ72 74 42 46นะครับข้างล่างเด่น0ล่อง4กับ1นะครับ04 01 41 43เด้อนะครับแอดวีพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยของแอดมินอุนะครับแอดมินอุนี่กะ ข้างล่าง โอ้เพิ่นบ่ว่าจังไดเนาะนะครับหน้าสีน้ำกันนะครับเด่น6 6 5 6 7 6 8 6 9แต่เก้าขันใบแนวนี้ของแอดมินอูนี่เป็นข้างล่างจะได้ก็สิว่านั่นนะครับ เด่น6เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์สมาร์ทนะครับพี่น้องครับ2ตัวล่าง27 28 29 20กัน57 58 59นะครับอาจารย์สมาร์ท แนวทางของอาจารย์จอยขอกช่างนะครับพี่น้องครับ16สิงหาคม015 792 288 475 15 92 88 75นะครับ แนวทางของอาจารย์แอดไพ่แก้วนะครับมาและเด้อพี่น้องครับ เอา3ตัวเพิ่น5ชุดเด่นนะครับ412 418 462 562 618แล้วก็262 662นะครับ2ตัวนี้1262กับ18นี่คือของแอดไพ่แก้วนะครับอาจารย์แอดไพ่แก้วงวดนี้นะครับ16สิงหาคมเพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ถัดมาเนี่ยเป็นเอยลานะครับเอยลา16สิงหาคม ข้างบนวิ่ง4นะครับ6 4เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวเนาะ3 6 4 7 6 4 8 6 4ข้างล่างออกกำลังกายวิ่ง0นะครับ03 05 08นะครับแอดเอยลา ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ ของอาจารย์แอดประกอบนะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาวิ่ง0และ1เด้อนะครับ1 0 9 4 0 8 1 1 3 5 1 6นะครับ3ตัวเพิ่นเนี่ยพี่น้อง แล้วก็2ตัว01 09 04 08 11 13 15และ16พี่น้องครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์แอด ประกอบนะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับทุกๆรูปภาพเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ